สวัสดีครับก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง DIY Amplifier นะครับ วันนี้ก็มาดูว่า Switching ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ต่อโหลดนะครับ ไฟของ Switching นี้มันจะนิ่งไหมนะครับ แรงดันก็คือแรงดันไฟ DC นี้มันจะนิ่งไหมนะครับ สำหรับตัว Switching นะครับ วันนี้ก็จะมาลองทดลองดูเล่นๆนะครับ ว่าแรงดันไฟมันจะนิ่งหรือเปล่า ในตอนนี้นะครับจะยังไม่มีโหลดยังไม่ได้ต่อโหลดเลยนะครับ ตอนนี้มีภาค Switching ภาค Rectify แล้วก็ภาค Filter แค่นี้นะครับ ตอนนี้ใช้มัลติมิเตอร์จับแรงดันที่จุด output อยู่นะครับ ก็มาลองดูนะครับ แรงดันมันจะนิ่งหรือเปล่า โอเค ตอนนี้จ่ายกระแสไฟเข้าที่ตัว switching แล้วนะครับ ก็มาลองสังเกตแรงดันดู ที่มัลติมิเตอร์นะครับ ตอนนี้แรงดันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ตอนนี้เป็น 90 โวลต์แล้ว นี่สังเกต แรงดันกำลังขึ้นเรื่อยๆนะครับ92 โวลต์แล้วนะครับ 93 โวลต์แล้วครับ 94 แล้วครับ ตอนนี้ขึ้นเรื่อยๆเลย ขึ้นแบบไม่หยุดเลยนะครับ แรงดันขึ้นแบบคงที่เลยนะครับ มีแต่ขึ้นอย่างเดียวไม่มีลดเลย แต่ตอนนี้เริ่มช้าลงแล้วนะครับ ตอนแรกๆนี้แรงดันพุ่งขึ้นเร็วมากนะครับ ตอนนี้เริ่มช้าแล้วนะครับ แต่ดู แรงดันยังขึ้นอยู่ตลอดนะครับ ตอนนี้ไม่มีลงแล้วก็ไม่มีนิ่งเลย นี่ครับเริ่มช้าแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอถอดปลั๊กก่อนนะครับ เดี๋ยว กลัวแรงดัน ไม่ใช่ครับ เดี๋ยวกลัวตัว C มันระเบิด เพราะว่า ตัว C ทนแรงดันสูงสุดแค่ 100 โวลต์ เดี๋ยว กลัวแรงดันมันเพิ่ม กลัวตัว C มันจะระเบิด แต่อันนี้ไม่รู้ว่าจะระเบิดจริงหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะครับ เพราะว่าอันนี้ไม่เคยเจอกับตัว ก็ สรุป แรงดันไม่นิ่งนะครับ แรงดันมีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ดูท่าทางว่า น่าจะไม่หยุดนิ่งนะครับ แรงดันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ ก็สำหรับสวิตชิ่งนะครับ ก็เป็น อาการประมาณนี้ อันนี้ยังไม่ได้ต่อโหลดนะครับ อันนี้ผมปลดโหลดออกแล้ว ถอดโหลดออกแล้วนะครับ มีแค่สวิตชิ่งอย่างเดียว ตัวนี้เป็นสวิตชิ่งของเครื่องเชื่อมนะครับ ผมเอามาทดลองดู ก็ ที่จริงแล้วมันมีแต่ภาคสวิตชิ่งนะครับในนี้ มีภาค Rectify แต่ไม่มีภาคฟิลเตอร์ อันนี้มาต่อทดลองดูนะครับ โอเค ก็ได้ข้อสรุปตาม นี้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็จะขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ